ดวงชะตาวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัว วันนี้คือวันแห่งการสร้างสมดุลระหว่าง สัญชาตญาณทางอารมณ์ กับการวิเคราะห์เชิงเหตุผล จุดแข็งของคุณอยู่ที่ความสามารถในการรับรู้ความรู้สึก และความเข้าใจในอารมณ์ของผู้คน แต่พลังงานของดาวพุธ ซึ่งทรงอิทธิพลอย่างยิ่งในวันนี้ เรียกร้องให้คุณนำความรู้สึกเหล่านั้น มาวางบนรากฐานของข้อเท็จจริงและตรรกะ วันนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะสามารถพิสูจน์ลางสังหรณ์ของคุณให้ปรากฏเป็นจริง และสามารถอธิบายมันออกมาได้อย่างชัดเจนและทรงพลัง ความสำเร็จจะมาจากการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง แล้วจึงใช้พลังแห่งการวิเคราะห์ของวันนี้ ในการวางแผนและลงมือทำตามสัญชาตญาณนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ การงาน ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียที่เกิดจากสัญชาตญาณของคุณ จะมีพลังอย่างมากในวันนี้ แต่การจะทำให้ผู้อื่นยอมรับและเห็นด้วยได้นั้น คุณจำเป็นต้องนำเสนอข้อมูลและเหตุผลมาสนับสนุนอย่างเป็นระบบ การบอกว่า รู้สึกว่าวิธีนี้น่าจะดี อาจไม่เพียงพอ แต่ถ้าคุณสามารถบอกได้ว่า รู้สึกว่าวิธีนี้น่าจะดี เพราะข้อมูล A B และ C ชี้ให้เห็นว่า คุณจะได้รับการยอมรับอย่างท่วมท้น เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการนำเสนอโครงการใหม่ๆ การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนโดยใช้มุมมองที่แตกต่าง และการประสานงานที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในตัวบุคคลและความชัดเจนในเนื้องาน การเงิน สัญชาตญาณทางการเงินของคุณจะทำงานได้อย่างเฉียบคมเป็นพิเศษในวันนี้ คุณอาจรู้สึกได้ว่าการลงทุนบางอย่างมีความเสี่ยง หรือมีโอกาสทางการเงินซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่คาดคิด อย่างไรก็ตามก่อนที่จะตัดสินใจใดๆ ควรใช้พลังของดาวพุธในการตรวจสอบข้อมูลและตัวเลขให้ถี่ถ้วนเสียก่อน วันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว การทบทวนกรมธรรม์ประกันภัย หรือการจัดสรรเงินออม และการลงทุนใหม่ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิต การตัดสินใจที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างลางสังหรณ์ที่แม่นยำ และการวิเคราะห์ที่รอบคอบ จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม ความรัก คนโสด คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจซึ่งดูภายนอกอาจจะดูเงียบขรึม หรือดูเป็นคนจริงจัง แต่สัญชาตญาณของคุณบอกว่าลึกลงไปแล้ว เขาหรือเธอเป็นคนอบอุ่นและใส่ใจ อย่าเพิ่งตัดสินใครจากภายนอก ลองใช้การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และมีเหตุผลเพื่อทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา คนมีคู่ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณอาจเพิ่มสูงขึ้นในวันนี้ แต่แทนที่จะแสดงออกด้วยความเงียบ หรือความน้อยใจ ลองใช้ทักษะการสื่อสารที่ชัดเจน เพื่ออธิบายความรู้สึกและความต้องการของคุณให้คนรักทราบอย่างตรงไปตรงมา การพูดคุยกันอย่างเปิดอก โดยมีเหตุผลรองรับจะช่วยแก้ไขความเข้าใจผิด และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การแสดงความห่วงใยผ่านการช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะมีความหมายมากกว่าคำพูดหวานๆเพียงอย่างเดียว สุขภาพ ดาวจันทร์มีความสัมพันธ์กับระบบของเหลวในร่างกาย และสภาวะทางอารมณ์ ความเครียดจากการใช้ความคิดมากจนเกินไป อาจส่งผลให้รู้สึกไม่สบายท้องหรือนอนไม่หลับได้ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด การทำสมาธิหรือการเขียนระบายความรู้สึก จะช่วยปรับสมดุลทางอารมณ์ และลดความวิตกกังวล ทำให้จิตใจที่หวั่นไหวได้ง่ายของคุณสงบลง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือการปล่อยให้อารมณ์ที่อ่อนไหวอยู่เหนือเหตุผล หรือในทางตรงกันข้ามคือ การใช้ตรรกะมากจนเกินไป จนละเลยสัญชาตญาณอันเป็นจุดแข็งของตนเอง การหาจุดสมดุลคือความท้าทาย นอกจากนี้ความลังเลไม่แน่ใจอาจเกิดขึ้นได้ เมื่อข้อมูลที่วิเคราะห์มาขัดแย้งกับความรู้สึกภายในใจ คำแนะนำแนวทางการปรับเปลี่ยนกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน เมื่อคุณมีไอเดียดีๆเกิดขึ้น ให้จดบันทึกไว้ แล้วใช้เวลาสักครู่ เพื่อหาข้อมูลหรือเหตุผลมาสนับสนุนก่อนนำเสนอ การทำเช่นนี้จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ และความมั่นใจให้คุณอย่างมหาศาล การเงิน หากคุณมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการเงิน ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือน หรือสัญญาณบอกโอกาส จากนั้นให้ลงมือค้นคว้าข้อมูลเพื่อยืนยันหรือปฏิเสธลางสังหรณ์นั้น อย่าลงมือทำทันทีโดยไม่มีข้อมูลสนับสนุน ความรัก ฝึกฝนการใช้ I statement หรือการสื่อสารโดยขึ้นต้นว่า ฉันรู้สึก ตามด้วยเหตุผล เช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคุณกลับดึกโดยไม่บอก เพราะฉันเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย วิธีนี้จะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และลดการกระทบกระทั่งได้ค่ะ